พี่เจนพี่เจนสั่นลงมาแม่ลงมาแม่ <laughs> จากพี่เวียนลุงฟ้า พี่กมลรัตน์ หัวหล่อมาน้องโสโคก็หัวหล่อมาเอาสิบแปดล้านไลค์แล้วเอ้ยสิบแปดล้านดวงใจนะเอา มีลมเด้น่ะไม่มี คือมีลมเฉย ไล่หอดแรงรถบ่มีลมเนี่ย <coughs> ห่างกันเกินรอบเลยนะ น้องช่างโจสันยี่สิบห้า ห้าสิบสอง <laughs> บอก รอบหนึ่งได้บอก <coughs> พี่อยู่มสองน้องช่างโจเพิ่งเกิดสัน เมียน พี่เพียนมสองกับสิบสี่มสองอยู่สิบสี่ ผมก็ได้สี่ขวบพอดีไปโรงเรียนเข้าโรงเรียนพอดีนะผมเข้าโรงเรียนตั้งแต่สี่ขวบนี่ <coughs> ไปโรงเรียนอนุบาลตั้งแต่สี่ขวบนะครับ น้องสองคอกระทึกใจขาดวันนี้พี่เพียนลุงป้ากับห้อหัวลอคอเอียงมาพี่เตรียมความพร้อมขอบคุณครับนะ เอาสิบสามล้านดวงใจแล้วครับเนี่ย <coughs> ไล่บ่อยๆบ่จะได้มีมีลมมาเยอะๆนะ ห้าสิบหกล้านดวงใจแล้ว ผมยังไม่เกิด <laughs> ผมยังไม่เกิดเลย ห้าสิบเริ่มห้าสิบหกอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ <coughs> น้องหมวย น้องหมวยชัยนาทาวสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับ น้องสองก้อยยังไม่เกิดเลย พี่กมลรัตน์ <coughs> ส่งโอละนอนางรำมาให้นะครับ <coughs> น้องหมวยขอบคุณครับนะพี่ก้าพาไปขอบคุณครับ พี่ก้าพาไปขอบคุณครับ <coughs> เอาใส่ใส่เสื้อกั๊กให้น้องหมวยกัน <coughs> ใส่เสื้อกั๊กให้น้องหมวยกับพี่ก้าพาไปก่อน น้องหมวยก็ยินดีด้วยเด้อนะครับปังๆนะ เห็นไลฟ์ตอนช่วง ช่วงกลางคืนหรือเปล่า <coughs> น้องหมวยใช้หน้าเท้า หรือว่าที่บ้านอะไรเนาะ จำชื่อบ่ได้ปะเนี่ย สวัสดีค่ะน้องช่างโจขอบคุณครับพี่ก้าพาไปนะครับ <coughs> สวัสดีครับพี่ไม้นะครับจากน้องสองก้อนะครับ อุ้ยพี่หมวย <laughs> จากน้องสองก้อนะสวัสดีค่ะเอสก้าจากพี่เพนลุงป้านะครับหมวยดีจ้านะ จากพี่สาอาหารใต้สวัสดีค่ะน้องหมวยนะครับจากพี่ก้าพาไปน้องสาวยุยี่ <coughs> จากพี่กมลรัตน์นะครับอาหมวยสวัสดีค่ะจากพี่เพนลุงป้านะครับสวัสดีครับพี่ก้าคนสวยนะครับจากน้องสองก้อนะครับ สวัสดีลุงป้าจากพี่ก้าพาไปนะครับ <coughs> พี่เพนลุงป้าก็ส่งกำลังใจมาให้นะ พี่กับหัวเราคอเอียงมาพี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะ สวัสดีค่ะพี่ช่างโจเกือบลืมเสียงเอ้าย้อนฟังให้ไล่เขาจำเสียงมาได้สมอง <laughs> น้องหมวย <laughs> ฟังให้ไล่กับเสียงเดียวกันนี่นะ <laughs> สองกอก็หัวรอมาสวัสดีค่ะแอดก้านะครับจากพี่กมลรัตน์นะครับ <coughs> สวัสดีค่ะแอดกมลรัตน์จากพี่ก้าพาไปนะครับเอามวยเอามวยจ้านะครับจากพี่พินออกเที่ยวนะครับพี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับพี่ก้าพาไปขอบคุณครับ คิดฮอดเด้ออ้ายนะครับขอบคุณครับนะครับ อุ้ยฟ้าห้อง <laughs> ฟ้าห้องบัดเนี่ย พี่ลุงป้าก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับพี่สาวเพนนะครับจากน้องหมวยชัยนาทาวนะครับพี่เอดก้านะครับจากน้องหมวยชัยนาทาวนะครับ <coughs> หมวยคิดฮอดไอ้โจคนเดียวเหรอ บ่คิดฮอดพี่บ่จ้า <laughs> จากพี่กมลรัตน์พี่กมลรัตน์นะครับจากน้องหมวยนะ <coughs> พี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับสวัสดีค่ะน้องสองก้อจากพี่ก้าพาไปนะครับ <coughs> พี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับพี่ก้าพาไปขอบคุณครับนะครับคิดฮอดทุกๆคนค่ะนะครับจากน้องหมวยนะครับหมวยจ๋ารู้ได้ไงว่าพี่อ้วน ขึ้นเรียกพี่ว่า กลมรัด <laughs> เอาอ่านในถึกอ่านในถึกตาม